สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ช่อง Nackseeyou เหมือนเดิมท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยผมมากับรายการอย่าหาทำนั่นเองวันนี้เนี่ยเราพกงบมาทั้งหมดเนี่ย 1,500 บาทเติมทั้งหมด 5,665 เพชรยังไม่ไปรับของแบบว่าที่มันแถมอีกนะ วันนี้เนี่ยผมมาปั้นตัวละครใหม่ที่เซิร์ฟเวอร์บังคลาเทศนั่นเองเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่แบบว่าหลายๆคนน้องๆหลายๆคนใน FC ใน stream สดหรือว่าเป็นคนที่รู้จักสตรีมเมอร์อะไรเงี้ยย้ายตามมาเล่นกันเพราะว่ามันไม่แยกคอมกับมือถือนั่นเองนะผมใครที่อยากเล่นอยากตามกันเข้ามาก็มาได้ที่เซิร์ฟเวอร์บังกลาเทศในวันนี้ทุกคนเอาละวันนี้ก็มารับชมการสุ่มกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะผมว่าไอ้นี้เนี่ยมันจะคุ้มหรือเปล่าทุกคนคิดว่านะผมก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้ว่าจะแจ่มหรือไม่แจ่มนะ ก็ไปรับชมคลิปกันดีกว่าวันนี้ก็ฝากมาเดิมเพจซื้อขายที่ช่องทาง CU Facebook Fanpage นะผมสามารถไปเลือกซื้อไอดีกันได้จับจ่ายใช้สอยกันนะเลือกขึ้นไอดีว่าขายล่าสุดวันนี้ไอดีอะไรบ้างก็มีให้เลือกกันไปรับชมกันได้นะผมไปวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเรานะผมเพชรทั้งหมด 5,600 เพชรของผมเนี่ยผมจะเอาไปสุ่มสิ่งที่มันมีประโยชน์หน่อยละกันวันนี้ผมเพราะว่าคลิปก่อนในสุ่มของแบบอะไรก็ไม่รู้แม่งไม่มีประโยชน์เลยผมจะเอาไปสุ่ม skin ปืนหลักๆที่ผมใช้นะครับ เอางี้ดีกว่าเราไปดูในคลังดีกว่าอันนี้ ID นี้มันจะมีพอมีของอยู่นิดนึงเพราะว่าผมได้จากพี่เอกพี่เป็น supporter ของผมมาอย่างยาวนานแล้วก็พี่หมูนะครับผมเขาสนับสนุน ID นี้เข้ามาให้เรานะเดี๋ยวมาดูก่อนอันนี้แม่นยำ damage เอาเลยดีก็ดูเอาลั่นนะเนาะตัวนี้เพิ่มแม่นยำเดี๋ยวลดความเร็วในการเคลื่อนที่แถมจะมีกอซ่านี้ด้วยถ้างั้นเราซื้ออันนี้ก่อนเลยครับผม10กล่องแรกมาดูกันว่า คุณไม่มีส่วนลดเลยเหรอ ใช้500อ่ะงั้นใช้500อ่ะ12กล่องแรกหวังว่ามันจะได้มาใช้ถาวรละกันนะครับผม เอ้าหุ้ยได้แล้วไม่ได้ M4 นะครับผมแต่ว่าได้กอซ่าถาวรแค่นี้ก็ใช้กันแบบว่าจนลืมมันซื้อแหละ23วันเอาไว้ก่อนปืนแรกผ่านไปปืนต่อไปก็คือ AK คือผมแอบส่องมาแล้วทุกคนเซิร์ฟนี้เนี่ยมันไม่มี AK มังกรขาวขายซึ่งผมเนี่ยใช้ AK มังกรขาวเลยเป็นเลยมันก็แบบพอเราใช้มันไม่มีแล้วมันก็แบบไม่รู้จะซื้อกระบอกไหนเลยอ่ะมันก็มีแบบตัวเลือกให้เลือกระหว่าง damage 2หิมะหรือว่า Dead Eye หรือว่าตัวนี้ดีก็ไม่บวก damage อุ้ยแต่ AK ตัวนี้ผมไม่เคยเห็นว่ะอะไรเนี่ยอัตรายิง1กับเจาะเกราะนะครับผม AK ตัวนี้แปลกดีแถมในกล่องได้เต็มไปด้วยความคุ้มค่าทั้งมีทั้ง UMP M60 แล้วก็ยัง ANV อีกว้าวเอายังไงดีวะ damage กับเจาะเกราะนะครับอันนี้ก็อัตรายิงกับเจาะเกราะทุกคนอันนี้ก็อัตรายิงแต่ว่าแม่นยำอะ ลดความเร็วในการ reload ผมว่าเอากระบอกนี้แล้วกันอ่ะไหนก็ไหนๆละอ่ะลองกระบอกนี้ก่อนขอลองสักประมาณไม่เอาดีกว่าเอานี่ดีกว่านั่งหลายใจว่ะเรามันหลายใจเกินนะครับคูปองมีอีกแล้ว500นะผมเรามี500คูปองแล้วก็จะสุ่มทีละ500เพชรท่านผู้ชมมันได้เท่าไหร่มันได้มันต้อง13กล่องมันต้องแบบเลยมาอีก20เพชรเลยอ่ะซื้อนะครับเฮ้ยสกาอะไรอ่ะคนดูผมไม่เคยเห็นมาก่อน มันคือสกาอย่างนี้ อุ้ยนี่ก็สกาตายิง2เอาอย่างนี้ต้องซื้อแล้วแหละไม่มีชมพูใช่ไหมล่ะงั้นเอาตัวนี้เลยจัดมาอีกครับผมอุ้ยผิดกดผิดถ้ากดหมดเมื่อกี้นี่คือตังกูหมดเลยนะ เอาอีก500เพชรนี่13กล่องเอามาไว้ก่อนสกาของเรานะครับผมจะเหนื่อยทำไมนี่ส่วนฟาร์มาสผมก็มีแล้วนะมันเป็น damage 2ที่มันไม่ได้แตกต่างจากลูน่ามาก F8 ก็มีนะครับผมแต่ไม่ถาวรงั้นก็ซื้อแม่งเลยละกันนะครับผม XM8 ของเราอัตรายิง2ซื้อมาสักประมาณ10กล่องพอ UMP เนี่ยผมอยากได้ซากุระมากเลยไม่รู้มันจะมีหรือเปล่านะ UMP ซากุระไหนดูซิ ไม่มีเลยว่ะท่านผู้ชมเอางี้ดีกว่า skin ปืนเราน่าจะหมดเพียงเท่านี้แหละผมคิดว่านะครับขอดู MP40 เพิ่มอีกสักนิดนึง MP40 นี่ผมชอบใช้ตัวนี้มากเลยแต่ก่อนถ้างั้นแล้วก็เราก็ซื้อตัวนี้ละกันนะครับผมสักประมาณอุ้ยอีกแล้วลั่นอีกแล้วแม่งเกือบอีกแล้วนะ ส่วนลด513กล่องอีกแล้วตอนนี้เราเหลือเพชร 3,000 นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมว่าผมเนี่ยต้องซื้อ Booyah Pass เก็บไว้ด้วยนะเพราะว่า Booyah Pass เนี่ยมันเกินแบบถ้าครบเลเวล150เนี่ยมันจะสามารถสุ่มอันนี้ได้ทุกคนสุ่มอะไรนะเนี่ยชุดหมวก F หมวก O หมวก F อะไรเนี่ยมันสามารถลุ้นหมวก F ได้อะในกล่องอะแม่งโคตรดีเลยนะครับผมเอาละจากที่เราซื้อมาเมื่อกี้ทุกคนมี AK มีสกา มี MP40 ที่เราใช้หลักๆมีอันนี้อุ้ยขาดอีกอย่างนึงนะครับผมลืมไปเลย ขาด AW
Oh my god.
ผมขาด AW อุ้ย Barrett มีถาวรด้วยเหรอไอดีนี่อุ้ยดีจัด เราเอา AW เหลืองดีกว่าว่า AW เหลืองผมว่ารู้สึกว่าคุ้มค่ามากที่สุดแล้วนะผมเพราะว่ายังไงเหรอเพราะว่ามันถูก อ่ะทีนี้ได้เวลาไปสุ่มของแล้วไม่มีอะไรที่เราต้องไกลแล้วครับผมเพราะว่าของที่จำเป็นที่เราซื้อมาเนี่ยเพียงพอในการแบบใช้อีกประมาณสักเดือน2เดือนละถ้ามันได้ถาวรนี่ก็ถือว่าโชคดีถ้ามันไม่ได้ถาวรก็ถือว่าโชคร้ายแล้วกันสกาเริ่มแรกไปเลยครับผมอุ้ยโอ้โหได้10วัน25วันฮะ อันนี้คือมันสรุปให้เหรอว่าได้10วันเนี่ย ใช่ปะ หรือยังไงวะ อ๋อมันโอเคโอเคเข้าใจละ โอ้มันมี15วันด้วยเมื่อกี้ผมเปิดได้15วันเลยเหรอ โอเคแล้วก็คุ้มจัดเลยดิ6กล่องไปเลย โอ้ย AW 7วันนะครับผม AK ได้ถาวรนะครับผมแต่ไม่ได้ใช้นะครับประเด็นคืออยากได้ AW นี่แหละให้มันถาวรนะคนดูตอนนี้ยังไม่ได้ AW ถาวรนะครับผมถ้า AW ถาวรก็คือจบ mission complete ทีละ3แล้วกัน ยังไม่มาอันนี้มันสรุปให้23วัน What the fuck มันได้เยอะจังวะ24ชั่วโมง อ่ะใส่ไปก่อนละกันเผื่อลืมใส่นะผม3กล่องสุดท้าย AW ของเราไม่มานะครับผมก็นะทีนี้เปิด M0 ก่อนเปิด M0 ก่อนเปิด M0 เอาทีละ5กล่องแล้วกัน เฮ้ย มันได้ง่ายจังวะเฮ้ยเซิร์ฟนี้ก็ไม่เกลือเนี่ยก็ดูทำไปเล่นไป ไม่เกลือนะเนี่ยเอาเปิดเลยครับ เฮ้ยมันได้ง่ายไปไหมอ่ะอย่างละ10กล่องเองนะ เฮ้ยใครจะตามมาปั้นเซิร์ฟนี่ตามมาเลยครับคือไม่รู้ว่าผมดวงดีหรือว่ามันเซิร์ฟมันไม่เกลือหรือเปล่าก็คือแบบโหมันให้เยอะมากเลย คือแม่งได้ถาวรเฉยเลยครับ2อย่างเมื่อกี้10กล่องคือได้ถาวร2กระบอกอ่ะ อันนี้ไม่ใกล้เคียง MP40 เลยอ่ะไม่ได้ MP40 เลยอ่ะ5กล่องสุดท้าย MP40 ยังไม่ถาวรแต่ได้มาประมาณ 10-20 วันก็ใช้ยาวๆครับผมอุ้ยเรามี MP อันนี้จากพี่เขาซื้อมาไว้เลยเนี่ย5กล่องขออนุญาตเปิดแล้วกันว่าเขาให้ดีเราแล้วนะครับผมได้มา21วันเลยทีเดียวส่วน AK ตัวนี้อัตรายิงเนาะเมื่อกี้ที่เราว่าเราจะยังชั่งใจว่าจะเอาไหนดีขอเปิดที่ละ6กล่อง เฮ้ ได้ MP5 ถาวรกับ AK 20 วันนะครับ เหลืออีก7กล่องเปิดไปเลยแล้วกัน Very good มันออกง่ายจังวะเฮ้ยโอ้โหอ่ะอันนี้ขออีก3คือถ้าได้สกาถาวรนี่คือผมว่าไม่ใช่ดวงกูละเป็นที่เซิร์ฟคือมันเซิร์ฟมันไม่เกลือถ้ากูได้สกาถาวรนะถ้ากูได้สกาถาวรคือไม่เกลือแน่ๆรอดูเลย10กล่องของเราเนี่ยไม่ได้เปิดเยอะด้วยเปิดทีละ3ยังไม่มายังไม่มา ถือว่าใช้ได้นะถือว่าใช้ได้เอาปิดไปก่อนปิดไปก่อนเอาใส่ก่อนใส่ก่อนใส่เพื่อแบบเป็นเรื่องเป็นรางถือเอาเลิกเอาชัยเปิดทีละ2กล่อง7วัน8วัน2กล่องก็ได้8วันแล้วคนดูคือแบบเล่นยาวๆอ่ะเล่นจนลืมมันซื้อเลยมั้งเนี่ยเปิดอีกทีละกล่องมาไหม เปิดอีก1กล่องไม่มาเปิดอีกไม่มาเปิดอีกไม่มาแล้วมัน กูว่ากูไม่น่าใช่ดวงดีแล้วกูว่ากูแบบน่าจะฟุกมากกว่า5กล่องไปเลยครับกล่องนี้ก็ยังไม่มาสกาสีแดงมี5อันหรอเอามาจากไหนพี่ชายผมเปิดให้ละกันไม่ได้เหมือนกันนะครับผมไม่ได้ลุ้นเลยเฮ้ยอ่ะ5กล่องแต่ผมก็มองว่ามันคุ้มมาแหละทุกคนเพราะว่าเราเปิดมาขนาดนี้แล้วอะ2,000เพชรได้แบบถาวรตั้งหลายกระบอกแล้วอุ้ยผมลืมรับของตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่ไงรับของทุกคนกางเกงหมวก เกิบ อุ้ยมีหน้ากากขาวให้ด้วย เย้เค อันนี้คือเติมไปแบบ1,500เพชรได้หน้ากากขาวถาวรฟรีนะครับผมไม่ต้องเปิดไม่ต้องลุ้นเหมือนแบบว่าเซิร์ฟที่เราเคยเล่นนะก็ดูไอ้แต่งตัวอุ้ย เย้เค ก็แต่งตัวสักหน่อยละกันไหนๆก็เข้ามาแล้วอะนะ เดี๋ยวผมจะไปทำการสุ่มลัมโบกินี่นะท่านผู้ชมจริงๆว่าจะมาสุ่มปืนไอ้นี่แหละแต่ว่ามันต้องอัพต้องอัพไปเดี๋ยวมันเปลืองตรงเปลืองตังนะไม่เอาดีกว่าเราเอาของที่มันสามารถแตะต้องได้อย่างเช่นลัมโบกินี่ดีกว่านะครับท่านผู้ชมเอาล่ะเดี๋ยวผมจะมาซื้อท่าเปิดตัวมันก็เกะมันเลอะเทอะเกินโอ้ยแต่มันมีไอ้วอลด้วยมันไอ้วอลเท่ว่ะอยากได้ว่ะไอ้เหี้ยเอาไอ้วอลแล้วกันนะกันนะเปลี่ยนใจละว่าจะเอารถก่อนขออนุญาตเอาผ้าเปิดตัวแล้วก็ไอซ์วอลก่อนเลยแล้วกัน อุ้ยเกือบได้ เกือบได้เกือบออกเกือบออก ไอดีเราอาจจะดวงดีก็ได้ไอดีเราอาจจะดวงดีก็ได้ โอ้ย โอ้โหไอ้เซิร์ฟนี่แม่งก็เกลือเหมือนกันนะ ได้ของที่ต้องการแล้ว Lamborghini Ice Roar นั่นเองท่านผู้ชมได้ไหมทุกคนมาเท่ปะไอ้บอลตัวเนี้ยผมว่าเท่ดีนะกระจ้าบดีอะเฟี้ยวฟ้าวเลยอะครับ199เพชรกับแบบอีกแบบเท่าไหร่นะอีกแล้วก็ค่ากับอีก499ทุกคนว่าผมควรเอาท่าเปิดตัวดีไหมมันก็น่าโดนอยู่อะท่าเปิดตัวเราอะอ่ะงั้นเราเอาท่าเปิดตัวไปเลยจบๆอ่ะว่าแล้วก็ต้องเหมาทั้งตู้นะผมกดสวมใส่ไปเลยทีนี้เรามาเอารถบ้าง ในแมปเราแบบจะขี่รถแบบ skin กำกับไม่มีคงไม่มีของมันก็เป็นไปไม่ได้แต่กระผมสุ่มไปเลยมันมีการันตีให้เราอยู่แล้วผมว่ายังไงเราก็ต้องการันตีแน่ๆ โอ้ยตกใจใจหายใจคว่ำไปแย่กูนึกว่า200เพชรกูจะออกแลมโบกินี่ได้เฮ้ยแม่งออกกระทะ10 ครั้งที่2นะครับผมแลมโบกินี่มาหน่อยเอาเวนตาดอก็ยังดีขอให้มีขี่ มาไหมมาไหมมาทึนทึนทึน ไม่มาไม่มา ไม่มามันยังไม่มา แค่ดูสีมันก็ไม่มีแล้วอ่ะก็ดู และไอ้สติกเกอร์นี่แม่งออกยากชิบหายแม่งบอกออกการันตีแรกได้ กูนึกว่าจะออกง่ายโอ้โห ของในตู้แม่งแบบเป็นอันเกลือเต็มเลยดูดิเขาดู แล้วคือเราจะได้ตาแลมโบกินี่ไปแบบโทเค็นการันตีได้ยังไงวะกูถามจริง ดวงมา33ดวงนะครับผมก็จะ3ดาวแล้วไปอีก10ครั้งของเราเอาให้หมดวันนี้เราต้องบะ สีทองสีทองสีทองก็ดูรถสีอะไรเรือรถเลยรอลุ้นเลยรถสีอะไร รถสี นิมบัสซึ่งเป็นสีที่กูไม่ได้วางเอาไว้เลยว่ากูอยากได้สีนี้แต่ก็ยังดีที่มันเอามาให้กูได้ขี่นะครับบวกกับตาลาโบกินี่อีก1โทเค็น ขอเป็นอีโมจิได้ไหมกับคันเนี้ยอยากได้คันเนี้ยพี่ต้นกล้ามีสีแดงอ่ะเราอยากได้สีเหลืองอ่ะเราอยากได้คันเหลืองอ่ะก็ดูอยากได้คันเหลืองขอคันเหลืองอ่อยได้ไหมครับ GM ของบังกลาเทศ ไม่มีเลยไม่มีแบบว่าไม่มีสีทองอยู่ในกล่องเลยครับแต่ว่ามีตาลาโบกินี่ขึ้นมาเอ้าทำไมมันได้7ตาเลยหรอเอา1โทเค็นคืออันนี้หรอคือยังไงวะผมไม่เข้าใจทำไมมันได้7โทเค็นตอนไหนอ่ะ แล้วคือแบบแลกรถกี่โทเค็นนะ50โทเค็นนะครับผม40โทเค็นเลยโอ้โหก็ค่อนข้างที่จะเกลือนะเราสามารถสุ่มได้อีก3ครั้งอุ้ยแต่ว่าเพชรผมขาดนิดเดียวเองอะผมจะสุ่มได้หรือสุ่มได้4ครั้งอะเพชรผมขาดอีก7เพชรอะคนดูโอ้โห7เพชร ถามจริงไอ้เหี้ยเอามาจากไหน7เพชรอะปลูกต้นไม้กันไม่ได้แล้วสมัยนี้ ยังไม่มาเมื่อกี้มันเหมือนจะ lucky lock ประมาณที่อันนี้เนาะ อ๋อไม่ได้ของซ้ำหรอ อ๋อได้กระทะซ้ำก็เลยได้เป็นโทเค็นอ๋อ ผมใส่เสื้อตัวแหลกครับผมใส่เสื้อตัวแหลกสุ่มของครับ อ้าวจะขายออกไหมนอกเสื้อกูเนี่ย ระเบิดมาเลย มึงเอามาไว้เลดสีทองทำไมอ่ะ โอ้โห ครั้งสุดท้ายมาดูครั้งสุดท้ายแล้วอ่ะขอภาวนาให้มันออกทีนะผมเมื่อกี้มันขึ้น34 lucky อีกเนี่ยตอนนั้นมันได้แบบโบกินี่สีนัมบ้ามาขอละขอทีเพียง โซแลกครับโซแลกโซแลกใส่โซแลกครับใส่โซแลก แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเฮ้ยขึ้นเลยขึ้นเลย ไอ้ที่ ออกสีไหนไม่ออกไอ้สุดเอ้ยมึงมาออกสีซ้ำมึงออกสีซ้ำทำไมเฮ้ยแต่เสื้อมันสวยมากเลยนะก็ดูไปซื้อได้นะผมเสื้อโตแหลกตัวนี้ไม่ใส่แล้วนะครับคลิปนี้เราจะไม่ใส่เสื้อโตแหลกเพราะว่าเราแบบมันจะหมดแล้วเฮ้ย อุ้ยได้40โทเค็นเราได้40โทเค็นนะครับผมแต่ก็ยังมีโทเค็นมาสำรองแบบว่าตามใจเราอยู่59โทเค็นเอาสีไหนดีนะ อุ้ยแต่เรามีรถแล้วแต่ไม่มีท่านั่งขี่รถเลยอ่ะคนดูว่าเอาสีไหนดีครับเอาสีไหนดีอ่ะแบบว่าเหลือเยอะเลยอ่ะครับโทเค็นนะครับ อ่ะอีกทีละ20เพชรไปมันต้องมาเหรอวะมันเหมือนมาการันตีที่ประมาณ40โลแล้วก็ดูก็40โลมันจะออก1คันนะครับ ก็ประมาณ800เพชรออก1คันนั่นแหละนะแต่ว่าไม่รู้จะออกคันไหนก็ไปรู้เอาเองแล้วกันนะครับผม ยังไม่มาว่ะ100เพชรสุดท้ายผมขอไม่ใช้ละกันเพราะว่าผมจะเอามาขยายอาณาเขตแคนของเราครับผมจะได้ทำให้แบบมีสมาชิกเพิ่มขึ้นนี้25คนก็สามารถมาสมัครเซิร์ฟเวอร์บังกลาเทศร่วมด้วยกับพี่ได้นะทุกคนแล้วก็ทุกคนเนี่ยฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยว่าผมจะเอาโทเค็นเนี่ยแลกสีอะไรดีวะ1เหลือง2แดง3ดรารำนะครับผมหรือว่าเลขเอามาขี่นั่งเท่ๆดีลองคอมเมนต์บอกกันไว้ได้สำหรับในวันนี้ก็พอไปเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้ามาปั้นใหม่คลิปหน้าเนี่ยอาจจะมาสุ่มนี่เลยนี่หมวก F นะครับผม ไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะขอดูฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ